สวัสดีครับคนวันนี้เราจะมาอยู่กับช่องเอวา ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันคุณน่าจะรออยู่ นะครับ เดี๋ยวก็ไปสุ่มเจนที่3มาแล้วผมได้เทพมาตัวนี้ผมได้เทพมา คนน่าจะเดากันว่าเป็น ใครกันแน่ เขาไม่ได้ ทางเทพก็คือ ไฮโอกา อาดอนลาก็อะไรก็แบบ แค่นี้ คิดว่าผมจะได้ตัวไหน กันน่ะ เดี๋ยวคนเกมบ้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอก่อน ก็เข้าใหม่ก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ แล้วก็ผมเวลประมาณ50จะเวล51แล้ว50จะไปถึง51แล้ว ครับ ก็เป็น แบบนี้ นี้เลย
ตังโทรเฟซอะ
นี่ตรงข้างล่างผมเลย
จะดูว่าเสียงโทรศัพท์มันดังไหมโทรแม่ง 40-50
แล้วก็แป๊บหนึ่ง
อยู่ริมรั้วตาย
จะขึ้นไปเป็นแบบมินิทูแบบอาจารย์เอ๋ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องไปเล่นไพ่
คิโคกะบอกว่า
แม่งนอนมากเลย
จัดการได้เอาเรื่องของแล้วเนี่ย ก็จะมาดูของกันดีกว่า
มึงดูกล้องเหรอนะ
คนน่าจะเดาถูกแล้วนะครับใครเดาผิด
ไม่
กันมาคอมเมนต์กันมา
ตังไม่
ก็คือเลโกซ่าครับ
เก็บเสียง
ใช่ครับเลโกซ่า
แล้วกล้องเปิดเสียงไม่ได้เหรอ มันก็ไม่ได้ยินอยู่ดีอะพี่
เนี่ย เลโกซ่าเลยนะคน
จะปลุกมันไอ้นี่เหรอไปทำงานเหรอ
เลโกซ่าก็จะมาตรงนี้ก่อนนะครับ
ไอ้เฟิร์นนี่คือใคร
ยังไงเวล51แล้ว โอ้โหขึ้นยากมากเลยคน เวลาพวกเวล ตันๆมันแบบ ของไม่ค่อยมีเอาง่ายๆอ่ะ
มีกี่คนอยู่ในนั้น อยู่เป็นครอบครัวใหญ่เลยเหรอ คนไหนหาไอ้อาร์ต เออ บ้านหนู
โอ้ยลืมเปลี่ยนตัวครับคน
ที่แบบ ครบห้องเลยค่ะ
เป็นบ้านเลยเหรอ
มันเป็นที่แต่มันเป็นที่เช่าแล้วก็ปลูก ตอนแรกมันเป็นคาราโอเกะแล้วก็ไปแบ่งกัน
แล้วเป็นห้องใครห้องมันอย่างเงี้ยนะ แต่ก็อยู่
ก็ ขาดน้ำไปเลย
ไม่เจอคนไหน นะไม่เจอคนไหน SPP บัว
เริ่ม กาเบีย กับเอา เท
ฮัลโหลมาดา I have SIM card นะ
เราก็ได้เลโกซ่ามาวันที่ประมาณวันที่ 4ละมั้งนะครับ วันที่ 4ได้เลโกซ่ามาวันที่ 4
หนาวนะเนี่ยทำไมถึงหนาวนะ
ก็เอากลับไปซ่าไปเลย ก็ไป ก็ คนที่มายิมประมาณยิมตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปเวลประมาณเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ ยิมเนี้ยไอยิมเนี้ย เนี่ยไอยิมตรงนี้ใช่ไหม คนบอกหายากหาย ก็คือประตูมันซับซ้อนใช่ไหมล่ะคนเดี๋ยวนี่ผมว่าไปจำได้นะครับ เข้ามาตรงนี้ ก็มาประมาณตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิด มาตรงไหนวะ ผมยังไม่รู้เลยผมงงๆอยู่นะครับ ก็ นี่ตรงมาตรงนี้ เดี๋ยวพึ่งโอ้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หาก่อน มาตรงห้องที่3
สวัสดีค่ะพี่หาเครื่องรุ่นไหนไปใช้งานไหมจ๊ะ รับก่อนนะ
ก็เข้าตรงประตูนี้ของที่ครับ แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ใช่ไหมนะผมจำไม่ผิด ก็เข้าประตูประมาณตรงนี้เหรอ ไม่ใช่
เชื่อว่าเมื่อเช้าไม่ตื่น
คน ไม่รู้นะครับคนเนอะ สามมาถูกทางแล้วจะเร็วขึ้น โอ้มาซ้ายนี่ผมมาแล้ว โอ้ผมจำผิดน่าจะเป็นข้างล่างแล้วมั้งข้างล่างไอ้ที่ผมเหยียบไปแล้วสิ เหยียบมันจะเป็น เข้ามาให้ดู โอ้ยมันจะ ยังไงยังไง เป็นด่านอะไรนะ ดูก่อน ไอ้ด่านภารกิจอะเอาง่าย นี่ประมาณเนี่ยอยู่กับเทรนเนอร์ตรงนี้นะครับ ประมาณเทรนเนอร์ผู้หญิงครับตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย ก็จะยากๆหน่อยจำไม่ค่อยได้ถ้าผิดทางมาก็ โอ้โยคนน่าจะตกใจคือตกใจว่า ทางอะไรวะทางไหนวะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มี ก็มีแค่ ของ ก็มึนประมาณนี้แหละ มีเยอะๆไม่ได้หรอก มันเป็นผู้เล่นเก่า ของมันถึงจะเยอะ หนักด้วย <laughs> ผมแข่งตรงนี้ไม่สำเร็จ แข่งตรงนี้ ไอ้ยิมหินอะยิมหินอะ ยิมหินอะประมาณเวลประมาณเท่าไหร่นะผมจำไม่ผิด ประมาณเวลคนประมาณบางคนเขาไม่ได้แบบ เวลประมาณ70เอ้ย47อะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้า กับยิมหินใช่ไหมยิมหิน ก็จะมีทางแบบซับซ้อนทำให้เราเล่นจนลืมว่าเราต้องจัดการศัตรูแบบ ใช่ครับ ถ้าศัตรูมี ให้เราผ่านน้องมาประมาณ เท่าไหร่ดูก่อนดิ 7 ก็จะมี1คนอยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้ ก็มี3อยู่ตรงนี้4อยู่ตรงนี้5อยู่ตรงนี้6อยู่ตรงนี้7 คน แล้วก็จะมีมิวทูอยู่ประมาณตรงนี้ ก็เข้าท้ากับมิวทู นั่นแหละ มิวทูบางคนแบบจัดการโคตรยากยาก บางทีมันเปลี่ยนเมกาไป แล้วก็เปลี่ยนซิงโคกับ ซิงโคแบบนี้ ใช่ครับแบบนี้แหละ แต่ของ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นแบบ เป็นพลังจิตอะแล้วก็น่าจะจิตไม่ใช่ต่อสู้ มิวทู ของอยู่ เมกาเฉยๆไม่มีอะไรเลยแบบ ไม่มีซิงโคครับ ไม่มีซิงโค ไม่มีผมอะ จัดการไปจัดการมิวทูปุ๊บ แบบผมไม่มีเทพเยอะเลยผมจะมีแค่เทพประมาณแค่3ตัวเลย ตรงนี้น่าจะนับไม่ถึงเทพหรอกมั้งแต่ว่ามันเป็น UI น่าจะเก่งอยู่ แต่ skill มันเบาๆนะกาเบสเนี่ย แต่เมกาน่าจะแรงอยู่ ใช่ มีเทพประมาณแค่2ตัว ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อัปเกรดไอ้ตัวนี้โบเรนด้า กาบิยัสก็ UI มา เลโกซ่าก็ประมาณ เนี่ยได้ตัวใหม่มาก็คือเลโกซ่านั่นแหละ เลโกซ่าก็เป็นตัวที่5 UI นะครับ ขาดตัว UI อยู่ตัวเดียวก็มีแค่ SSR SSR ใช่ไหมนั่นแหละก็คือตัวนี้แหละ SSR เพราะว่ายิมนี้มันแพ้นะ ก็เลยเอาตัวนี้มา เลโกซ่าไม่รู้นะจะชนะยิมได้ไหม ถ้ามันมีเมกาแล้วผมเป็นผู้เล่นเก่าแล้วผมมีหินเมกาเลโกซ่าขึ้นมาล่ะ ถ้าสมมติผมเป็นผู้เล่นใหม่แล้วคือผมดวงดีได้เลโกซ่ากาดอนไฮโอกา แล้วก็ได้ตัวเทพอีก ถ้าสมมตินะคน สมมติบางทีคนดวงดี กินแรกใช่ไหม ผมได้มิวทู ผมได้มิวทู เจน2สุ่มได้โลเกียแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เจน3สุ่มได้ตัวนี้1เนี่ย1เนี่ยนี่ เจน4บางคนก็สุ่มได้ตัวนี้ นี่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  นี่ ผมก็สุ่มอันนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ ครับแล้วก็นี่นี่ด้วยนั่นแหละ เจน6ก็ มาด้วยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่มั่ง ใช่ครับ บางคนดวงดี แล้วได้เจน3อ่ะเนี่ยไฮโอก้า ตัวแรก แล้วก็สุ่ม10การ์ดครั้งเดียวได้ UI อ่ะ UI มาประมาณ3ตัวคือไอตัวนี้ไฮโอก้าดาดอนแล้วก็ ไอตัวซ่า ลองคิดดูครับ และคุณมีเมกาขึ้นมา บอกเลย ทีมไหนชนะคุณไม่ได้หรอก เดโกซ่ามัน ไม่ต้อง แต่การดอนอ่ะมัน ไม่มีร่างเมกาหรอกอันนั้นเป็นร่างนั่นเดิมของมัน เนี่ยที่คนเห็นว่าการดอนมันมีร่างเมกา กับ ไฮโอก้า ไม่ครับไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ คนก็จะบอกว่ามันคือ ร่างเมกาแต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นร่างดั้งเดิมของมัน เพราะว่า การดอนแล้วก็ไฮโอก้ามันรับแสง มัน อะไรนะผมพูดไม่ออกเลย อะไรนะมันอะไรก็ไม่รู้ ก็ไปดูช่องหนึ่งมา ว่ามีคนนี้ได้สุ่มได้การดอนนะ พี่คนนั้นเขาก็เวลประมาณ74แล้ว ผมก็สุ่มได้เลโคซ่าอยู่ใกล้ๆ ใกล้พี่เขาเลย ก็เป็นประมาณเวล51ที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้ การดอน ไฮโอเกอร์แล้วก็เลโคซ่า ใครๆก็ชอบ Gen 3เนาะ จะไม่มีใครชอบ Gen 3เลย Gen 3นี่ ดูโหดโหดโหด เนี่ย มีสกอร์ใช่ไหม ตั้งเลขมีสกอร์เป็นตัวนี้เหมือนจะกาก แต่มันดูหน้าสุดท้าย ไม่ใช่ SSI แล้วนะเป็น UI แล้ว UI UR SSR กลายเป็น UR ไม่ใช่ SSR แล้วเป็น UR เลย โอ้ยแล้วมันก็มีร่างเมกาด้วย มันก็มีร่างเมกาด้วย นี่ที่ ผมมีของ โกลิลา ก็ มีร่างเมกาด้วย แต่เศษเมกาที่มันต้องใช้ดูสิ ดูไว้นะคนดูเศษเมกาของมัน ดูเศษ เมกาของมันนะครับ ดูให้เต็มเต็มสองตาเลยไอตัวนี้นี่ ดูสิมันใช้เศษกี่ใบเนี่ย นี่คือหินเมกาของมันครับ เฮ้ ฮู้ มันใช้เยอะมากเลยครับใช่ และก็มันเยอะมากๆมันโคตรเยอะน่าจะเป็นอันนี้จะเป็นหินลาติอาลาติไอหรือมั้ง อะไรอย่างเงี้ย หินที่จะใช้ กับไอตัวนี้ ฉลามก็จะเป็นหินนี่แหละมั้ง แล้วก็ ถ้าหินเมกาของลิซาดอนหรือ ลิซาดอนเอ็กลิซาดอน เอ็กกับลิซาดอนวายก็จะเป็นประมาณอยู่ใกล้ๆกัน ไอหินเมกาหินเมกาอะไรวะของเขาจำชื่อไม่ได้ กาเบียนนี่มันใช้เยอะใช่เลย มันใช้เยอะกว่าเพื่อนอีกนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นสีแดงเป็นสีฟ้า แดงฟ้าละมั้ง แดงฟ้าแดงฟ้า คิดดูครับแดงฟ้า คุยดูสิครับ แค่ดู ไอตัวที่เราแปลงร่างแรกมาถึงร่างสุดท้ายเป็น UI ใช้หินเมกาอย่างเยอะเลยครับคน ใช้เศษเมกาโคตรเยอะเลย บอกเลยถ้าเป็นผมเนี่ย อะไรวะเนี่ย ถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะผมดวงดีแล้วได้กาเบียสแล้วก็หินเมกาแล้วก็เมกาเลโกซา เรากินไหน ยิ่งโดนที่ไปใหญ่เลยกินผม ก็มีแค่ ของประมาณแค่นี้แหละ ไม่เยอะมาก ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะดู ให้เต็มตาเลยมันไม่ค่อยเยอะเห็นไหมนี่เรียงมาจากข้างล่างสุด บอกเลยมันไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะแน่นอน 100% บวกอันนี้ก็เป็น อันนี้ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็มีแค่มิสเตอร์บอล อยู่ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้เรายังไม่ไป สมมุติเราผ่านประมาณยิมหินหัวหน้ายิมหินน่าจะแบบพาเราไปประมาณตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็น่าจะพาเราไปตรงนี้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  ตรงนี้ จะบอกให้อย่างหนึ่งครับ ก็จะตรงนี้ก็จะมี ตัวอะไรนะ ไอ นี่ไอตัวเนี้ย ตัวนี้ใช่ไหม เป็นร่างสองก็คือเป็นแบบ เป็นสีแบบนี้เลยแต่ว่าจะเป็นสีแดงเอาง่ายๆ ตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว ผมลืมชื่อมัน อ่า เราก็จะมาดูกันว่า เราจะไปต่อสู้กับยิมกัน ไปว่าผมจะสู้ไหวไหม บางคนพี่หลายคนนี่ยังไม่ผ่านเลย บางคนก็ผ่านมาได้แล้วแบบไม่รู้สาเหตุ เลกุซ่า มันเหมือนมากๆครับ โอ้โห มันจะเป็นไปไม่ได้เลย มันจะมาวนกลับวนอ้อมวนอ้อม เรามาต่อสู้กับหัวหน้ายิมก่อนเนี่ยโปเกมอนตัวแรกของผม อยากเอาไม่ไหวผมอ่ะ เออเลกุซ่าเอาไม่ไหวดูดิ จริง เอาจัดเลย เอาจัดเลยนะไอ้หนุ่ม โอ้โหดูสิมันเอาจัดขนาดไหนอ่ะ โอเคแตก ดีนะ ไม่นะเราเสียธาตุบินไป เออเนาะ อันนี้แม่งโหดชิบหายเลยต่อยต่อยอย่างเดียวไม่ทำอะไรครับต่อยต่อยต่อย